พี่ใหญ่แห่งเอเวอเรสต์ที่ไหนไม่มีที่ไหนหาไม่ได้ที่ไหนไม่เจอ มาเจอที่ RMA พระราม 5 เรามีแพลตินัมพี่ใหญ่ รอลูกค้าทุกๆท่านอยู่นะครับผม สวัสดีครับ มาพบกันเหมือนเดิมกับช่องของชิตจัดให้ อย่างที่ต้นคลิปที่ชิดได้เปิดตัวไปนะ ชิดบอกเลยว่าที่ไหนไม่มีที่ไหนหายากที่ไหนหาลำบากแพลตินัมพี่ใหญ่ตัวนี้ทางเรามีให้นะพี่นะ ทุกคนใครอยากได้มีที่นี่นะครับผม ตัวนี้ล็อตนี้ผลิตมาเป็น limited นะครับผม 350 คันทั่วประเทศนะครับผมอยู่ที่ RMA ของเราแล้วตอนนี้คันนี้รอส่งมอบลูกค้าเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่าตัวพี่ใหญ่สุดในรุ่นมันคือยังไงนะครับผมตัวนี้เป็นตัว Everest Platinum นะพี่นะเป็นตัวพี่ใหญ่ที่สุดนะครับของรุ่น Everest แล้วนะครับก็คือตัวเนี้ย สงวนค่าตัวราคาจะอยู่ที่ 2,284,000 บาทนะพี่นะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่าตัวพี่ใหญ่มีอะไรพิเศษมีอะไรที่สวยงามนะครับผมเดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังว่าตัวนี้เป็นเครื่อง V6 นะพี่นะเครื่อง 3.0 แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟหน้าที่เป็นไฟหน้า Matrix LED บอกเลยว่า Matrix LED มีข้อดีมากมายล้นหลามการใช้งานแน่นอนนะครับผมมาพร้อมไฟวิ่งกลางวัน C-Cam สวยๆแบบนี้นะครับผม Performance LED Matrix LED ตัวนี้นะครับจะบอกได้ว่าเห็นเป็นเหมือนลูกแก้วนะครับผมความสว่างจะเพิ่มขึ้นนะจะส่องสว่างได้เพิ่มขึ้นความอัจฉริยะเพิ่มขึ้นนะครับถามว่าอัจฉริยะยังไงตัวนี้ไฟสูงเปิดอัตโนมัตินะครับผมและสิ่งที่สำคัญของ Performance LED หรือ Matrix LED จะดีในเรื่องของพอเปิดไฟสูงอัตโนมัติวิ่งทางไกลระยะไกลนะครับผมถ้าสมมุติว่ามีรถคันอื่นสวนเลนมาด้านซ้ายนะครับไฟสูงด้านซ้ายจะปิดลงโดยอัตโนมัติแต่ฝั่งขวายังทำงานอยู่นะครับผมฝั่งนี้ก็เช่นกันนะถ้ามีรถสวนมาฝั่งนี้ฝั่งนู้นติดฝั่งนี้ปิดนะพี่นะและที่สำคัญสิ่งที่สำคัญคือ ช่วยในเรื่องของ ผู้ขับขี่บนท้องถนนเราไม่รบกวนสายตาเขาแน่นอนพี่ๆสังเกตได้ไหมว่ารถทั่วไปอ่ะเวลาเราเปิดไฟสูงเวลามีรถคันข้างหน้าอยู่ต่อหน้าเราด้านหน้าเรานะครับอยู่เลนเดียวกับเราด้านหน้าเราไฟสูงเราจะส่องไปแยงตานะครับคันด้านหน้าทำให้ทัศนวิสัยของเขาต่ำลงหรือเป็นมันไปแยงตาของอีกคันด้านหน้านะแต่ตัวนี้บอกเลยว่าความฉลาดของ Performance LED นะครับผมจะเว้าให้เป็นรูปลักษณะของตัวรถคันด้านหน้าแล้วแถมยังช่วยเพื่อนร่วมทางโดยการที่ส่องสว่างด้านข้างนะครับผมเหมือนกับเปิดไฟสูงช่วยเขาแต่หลบไม่กวนสายตาเขาเว้าเป็นรูปตัวรถเลยพี่นะครับผมนี่คือข้อดีของ Matrix LED ส่วนตัว Matrix LED หรือ Performance LED แบบละเอียดเดี๋ยวชิดจะรีวิวให้ดูแบบละเอียดอีกคลิปนะพี่นะเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันบ้างว่าพี่ใหญ่แพลตินัมแต่งอะไรบ้างบางคนบอกว่าพี่ใหญ่แพลตินัมไม่จำเป็นต้องแต่งไม่รู้จะแต่งอะไรเป็นตัวท็อปแล้วแต่น้องบอกเลย ยิ่งแต่งยิ่งสวย Ford เราแต่งสวยทุกรุ่นบอกเลยนะครับพี่อ่ะโอเค ทีนี้มาในส่วนของการอุปกรณ์ตกแต่งนะพี่นะ ตัวนี้ครับผมเป็นกระจังหน้านะครับผมกระจังหน้าวิกเตอร์นะพี่นะ ชุดนี้เป็นชุดแต่งวิกเตอร์ทั้งคันนะพี่นะ ตัวนี้เห็นไหมครับว่ากระจังหน้าสวยงามเป็นร่องสวยงามแบบนี้ ตารางใหญ่เป็นเส้นใหญ่แบบนี้สวยงามมากเลย แล้วก็มีตัวม้าสีทอง ตัวม้าตัวนี้สามารถเลือกสีได้นะพี่นะ สีเงินสีทองเลือกได้เลยนะ หรือจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ชมพูน้ำเงินฟ้าได้หมดเลยพี่นะ บอกน้องแจ้งน้องได้เลยเดี๋ยวน้องจัดให้แน่นอนนะครับผม แล้วก็มาดูในตัวของตัวด้านล่างกัน ด้านล่างตัวนี้นะครับผมเป็นสเกิร์ตหน้าของวิกเตอร์นะครับผมสีจะเป็นสี two-tone ก็คือว่าเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือสีขาวมุก แล้วก็ตัดด้วยสีดำเงาชายด้านล่าง พร้อมกับตัว อักษรที่เป็นวิกเตอร์แบบนี้นะพี่นะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญไม่ต้องห่วงเลยนะครับตัววิกเตอร์ สเกิร์ตวิกเตอร์ไม่ต้องห่วงว่าตัวเซ็นเซอร์จะปิดบังไหมจะไปโดนตัวเซ็นเซอร์ไหมมันมีการเว้าตัวเซ็นเซอร์ให้อยู่แล้วนะพี่นะ สวยงามเซ็นเซอร์ใช้งานได้ปกติใช้งานได้จริงนะพี่นะ ไม่มีการบดบังตัวเซ็นเซอร์อะไรแม้แต่น้อยเลยเนาะโอเค เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวจะพามาดูด้านข้างกันนะครับผมด้านข้างช่วงล่างด้านหน้า จะบอกเลยว่า Ford ของเราอ่ะมีความที่ ดูแลใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยอยู่แล้วนะพี่นะ ตัวนี้มันเป็นล้อแม็กอัลลอยแบบแม็กเดิมนะพี่นะ ขอบ 21 นะพี่ขอบ 21 ขนาดหน้ายางจะอยู่ที่ 275 พี่ทับ 45 นะครับขอบ 21 นะพี่นะ แบบแม็กเดิมๆแบบนี้ก็สวยงามอยู่แล้วสำหรับของตัวแพลตินัมนะพี่นะ แล้วก็ช่วงล่างครับผมช่วงล่างเป็นอิสระปีกนก 2 ชั้น มาพร้อมคอสปริงและเหล็กกันโคลงนะครับด้วยการที่รถเรามันเป็นรถยกสูงนะพี่เนาะก็เลยการทำงานของอิสระปีกนกอ่ะมันจะทำงานกันแบบอิสระ มันช่วยในเรื่องของการยืดหยุ่นการยึดเกาะถนน ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องความปลอดภัยนะพี่นะ แล้วก็คันนี้จะบอกว่าลูกค้าเลือกที่จะ wrap สีเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะ ตัวหลังคา wrap สีเป็นสีดำเงานะพี่นะ wrap เต็มเต็มโครงแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัว wrap กระจกมองข้างเป็นสีดำนะครับ เพิ่มความสง่า เพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นไปนะพี่นะ ตัวนี้กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในกระจกมองข้าง มีกล้องในกระจกมองข้าง และกล้อง รอบคัน 360 องศาด้วยนะพี่นะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างด้านล่าง เวลาเปิดประตูนะพี่นะ ไฟจะส่องสว่างมาด้านล่างเลยนะพี่เนาะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวแบบนี้เลย อักษรอะคริลิกที่เป็นแพลตินัมสวยๆ โดดเด่นแบบนี้นะครับผม ดูแข็งแกร่งดุดันนะครับผม แล้วก็ทีนี้มาในเรื่องของตัวบันไดนะพี่นะ ตัวบันไดตัวนี้เห็นไหมครับว่าก็ยังคงเอกลักษณ์ของตัวแพลตินัมอยู่นะครับ ชายด้านล่างจะเป็นสีเงินนะพี่นะ แล้วก็ตัวบันไดกัดลายนะครับ กันลื่นนะครับ กัน ลื่นรองเท้าลื่น เวลาเหยียบขึ้นไม่ลื่นแน่นอน กัดลายเป็นร่องใหญ่สลับเล็กด้านบนนะครับ ยังไงก็ไม่ลื่นแน่นอน ตัวนี้รับน้ำหนักได้ 350 กิโลกรัมนะพี่ๆนะ ยืนได้สบายๆ 2-3 คนเลยพี่ ตัวนี้มาพร้อมการ wrap ตัวมือมาด้วยนะครับผม